สวัสดีค่ะ พบกับช่อง touchURheart นะคะ สัมผัสหัวใจของคุณได้ที่ช่องนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจจะตรงกับท่านใดหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แต่ก็พอจะได้ภาพรวมกว้างๆนะ เป็นแนวทางนะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ อธิษฐานนะคะ ขอให้สิ่งที่อธิษฐานทุกเรื่องนะคะ เป็นจริงทุกประการ หากมีปัญหาเรื่องใดติดขัดนะคะ ก็ขอให้ไพ่ บอกวิธีแก้ไขที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทั้ง สิบสอง ใบนะคะ สิบสอง เรื่องราวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวคุณเองนะคะ การงาน การเงิน นะ ความรักสุขภาพหุ้นส่วนนะ เพื่อนร่วมงานหรือสิ่งที่ คุณคิดไว้ในใจนะคะ หรือบางสิ่งที่คุณมีความกังวลใจ นะคะ หรือเรื่องของเพื่อนร่วมงาน นะ ชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันทีละเรื่องนะคะถ้าเรื่องไหนดีนะคะ ก็เก็บพลังงานดีๆไว้ แต่ถ้าเกิดเรื่องไหนมีปัญหา มีอุปสรรค มีเรื่องการติดขัดนะคะ ไพ่ ก็จะบอกวิธีแก้ไข นะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองนะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเลยค่ะ เขาบอกว่าความสุข ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ความดีใจนะคะ มาให้คุณได้เติมเต็มให้ตัวคุณเองนะ นอกนั้นคุณยังจะสามารถเติมเต็มให้กับคนรอบๆตัวคุณได้อีก สุขภาพของคุณก็จะเป็นอะไรที่ มีความสุขรับประทานอาหารอร่อยนะคะ มีในเรื่องของ ความสบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกำลังกายกำลังใจดีเนี่ย มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูใบที่สองกันนะคะ ใบที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ หนึ่งเหรียญเหมือนกันนะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญ นะ หนึ่งเหรียญนั่นก็คือเงินก้อนใหญ่นะคะ เงินที่เรียกว่าเทวดาประทานไม่ให้ เพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมนี้คุณจะโชคดีเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นงานที่คุณทำไว้ในเดือนธันวาคมในปีที่แล้วก็ได้ค่ะ มาส่งผลเป็นงานที่คุณได้ติดตามติดต่อไว้ แล้วก็มาส่งผล ให้คุณมีในเรื่องของการเงินเข้ามา ในเดือนมกราคมนี้นะคะ เป็นเดือนนี้เลยค่ะ มีเรื่องการเงินให้ใช้สะดวกคล่องตัวนะคะ ตั้งแต่อาทิตย์แรกๆเลยค่ะ มาดูเรื่องของเพื่อนฝูงของคุณบ้างนะคะ เพื่อนฝูงเรื่องการติดต่อนะคะ อ่ะมาดูเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะในเพื่อนเพื่อนร่วมงานของคุณ นะคะ หรือยานพาหนะคุณได้ไพ่ The Strength ก็คือถ้าคุณมีเพื่อนร่วมงาน คุณจะเจอเพื่อนสไตล์ที่เข้มแข็งทรงพลังนะคะเรียกว่าเอาจริงเอาจังนะหรือเพื่อนของคุณมักจะเป็นอะไรที่ มีความคิดนะมีความคิดเป็นผู้นำนะคอยแนะนำหรือมีความคิดใหม่ๆมาให้คุณนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงที่มีความทรงพลัง นั่นหมายถึงในเรื่องของการงานของคุณน่ะก็จะประสบความสำเร็จได้โดยเพื่อนนะหรือว่าแรงจูงใจนะจากเพื่อนๆของคุณนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของการเดินทางเรื่องยานพาหนะ คุณมักจะมีการท่องเที่ยวเดินทางไกล หรือไปทำภารกิจใดๆก็แล้วแต่กับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงนะคะ กิจกรรมก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ คุณได้ไพ่สองดาบนั่นหมายความว่าบ้านที่คุณอยู่นะคะจะมีการสื่อสารจากจักรวาล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณ นะคะ ทั้งนี้ที่ผ่านมาคุณคงจะมีเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ วิงวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออุทิศบุญ ตอนนี้มาแล้วค่ะตำแหน่งนี้ลูกรักจักรวาลนะคะ มาถึงบ้านเลยนะคะ ให้ชาวกรกฎนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานหรือในช่วงเดือนนี้แหละ คุณอยากจะสื่อสารอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้ดั่งใจปรารถนานะคะ เพราะไพ่สองดาบเป็นไพ่ของการสื่อสาร นะคะ และต้องระมัดระวังเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่คุณใช้นะคะ จะต้องไม่มีเรื่องของรอยแตกรอยร้าวนะคะ หรือฟิล์มแตกแม้กระทั่งเคสโทรศัพท์ก็ตามนะคะ จะต้องเป็นเคสที่มีความสมบูรณ์ หากชาวลัคนากรกฎนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเคสโทรศัพท์มานานแสนนานก็ขอให้มีการเปลี่ยนเคสโทรศัพท์ในต้นปีใหม่ๆนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะส่งผลดีกับเรื่องของอ่าการติดต่อสื่อสารและยังทำให้เรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยมีความสุขอีกด้วย นอกนั้นยังหมายถึงสำนักงานของคุณด้วยนะคะ สำนักงานของคุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองหรือสื่อสารนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะมีปิ๊งแว็บในช่วงที่คุณทำงานด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของลูกน้องบริวารกันบ้างนะคะ ลูกน้องบริวารเลยนะคะ อ่า คุณได้ไพ่แปดดาบ นะในตำแหน่งลูกน้องบริวารได้ได้ไพ่แปดดาบ คุณต้องคอยสังเกตดู คนที่ทำงานร่วมกับคุณ ท่านใดมี ลูกก่อนละกันนะท่านใดมีลูกต้องระวังว่าลูกอาจจะมีปัญหาอึดอัดเราไม่กล้าบอกคุณแต่ก็อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่เกรงใจไม่อยากให้คุณไม่สบายใจต้องคอยดูพฤติกรรมของเขาที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะกับถ้ามีเรื่องของลูกน้องบริวารเนี่ยได้ไพ่แปดดาบแปลว่าเขาอาจจะมีความอึดอัดใจ อะไรบางอย่างนะหรือมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณแต่ไม่กล้าเพราะนั้นนะในตำแหน่งนี้เนี่ยในตำแหน่งลูกน้องบริวารนะคะก็ให้คุณค่อยๆสังเกตพฤติกรรมแล้วก็ช่วยดูแลแก้ปัญหาเข้าไปนะคะอ่า และตำแหน่งต่อมาเลยค่ะปัญหาของคุณที่คุณต้องเจอนะคะ คุณได้ไพ่ The Empress นั่นหมายความว่าอุปสรรคปัญหาของคุณมาเนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขได้อย่างสบายๆเลยค่ะไม่อึดอัดนะแล้วก็สำเร็จโดยง่ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าได้ไพ่ตรงนี้คือปัญหามาแล้วชิวๆแก้ได้นะคะปรับเปลี่ยนได้โดยง่ายค่ะ และตำแหน่งต่อมาเรามาดูเลยค่ะเรื่องของ คนรักคู่ครองหุ้นส่วนหรืออาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่ก็ได้นะคะได้ทั้งหมดเลยค่ะ คุณได้ไพ่ สองไม้นั่นหมายความว่า ในธุรกิจการงานที่คุณทำกับเรื่องของคนที่ทำงานร่วมกับคุณจะเป็นไปได้ด้วยดี หากในเรื่องของคนรักคู่ครองเนี่ยนะคะก็จะมีการมาประสานงานช่วยเหลือกันไปในทิศทางที่ดีนะคะหากเป็นคนที่กำลังคุยกันนะในหมวดที่กำลังคุยกันก็จะมีเรื่องของการเข้าใจแล้วก็สื่อสารแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ด้วยดีนะคะตรงนี้เลยนะเป็นได้ทั้งคนที่กำลังคุยก็ได้นะคนที่เป็นคนรักคู่ครองหรือเป็นหุ้นส่วนธุรกิจก็ได้อันนี้ถือว่ามีความเข้าใจนะแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดกันไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของการงานที่ทำร่วมกันก็ได้นะคะ เรามาดูตำแหน่งต่อมาเลยค่ะตำแหน่งต่อมาเลยนะคะ อ๋อ ตำแหน่งต่อมานะคะคุณได้ไพ่ ตำแหน่งต่อมาคุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ Chariot ตรงนี้หมายถึงในเรื่องของอ่ามรดกเก่าเดิมก็ได้หรือในเรื่องของการไปต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลด้วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนากรกฎมีโอกาสที่จะเดินทางต่างถิ่นแดนไกลแต่ถ้าในเรื่องของสุขภาพเรื่องการเจ็บป่วยต้องระมัดระวังนะคะหากมีเรื่องของการเดินทางไกลต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการเจ็บป่วยแบบเฉียบพลันขึ้นมานะอันนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ไพ่ The Chariot แล้วก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะหากมีการเดินทางอาจจะบอกแม่ย่านางละจะเป็นรถคุณหรือรถเพื่อนคุณก็แล้วแต่นะก็บอกแม่ย่านาง นะคะขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะมีโชคมีลาภนะคะมีบุญอันใดก็อุทิศให้ท่านนะคะเช่นคุณอาจจะมีพวงมาลัยสักพวงนึงหรือคุณอาจจะไปทำบุญอะไรมาก็อุทิศให้กับแม่ย่านางเลขทะเบียนรถคันนี้นะขอให้ท่านโมทนาบุญแล้วก็นำพาให้เราเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะมีความโชคดีมีโชคมีลาภนะคะนะ ตำแหน่งต่อมาเรามาดูกันในตำแหน่งเรื่องของเจ้านายนะคะ เจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่คุณติดต่ออยู่นะคะ เรื่องของเจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่คุณติดต่ออยู่คุณได้ไพ่ The Justice ก็คือไพ่ของความยุติธรรม เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ผู้ใหญ่ไม่เพียงแต่อ่า เป็นเจ้านายอาจจะเป็นเทวดานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้สิ่งที่คุณทำมา บุญกุศลที่คุณสะสมมาตอนนี้ท่านให้ความยุติธรรมแล้วนะคะ คุณอธิษฐานสิ่งใด คุณมีโอกาสจะได้ดั่งใจปรารถนานะคะ แล้วคุณก็จะมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอธิษฐานไว้เป็นไปได้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของความสุขใหม่ๆเข้ามา หรือเป็นบ้านหลังใหม่ หรือปรับปรุงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย มีสิ่งของเข้ามาตกแต่งบ้านใหม่ๆให้คุณสวยงาม แล้วก็สุขสบายมากขึ้นนะคะ มาดูเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎกันบ้าง คุณได้ไพ่พระราชาถือดาบนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยก็บอกว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง งั้นอาชีพของคุณน่ะ คุณต้องมีธงของคุณแหละค่ะว่าคุณชัดเจนอย่างไรนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะได้เจอคนที่มาประสานงานกับคุณ อาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ ไม่ค่อยได้ยืดหยุ่นอะไรก็ให้คุณปรับตัว หาวิธีทำงานกับเขาไปให้ได้ ถ้ามันมีเรื่องของการงานร่วมกัน ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วนะ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนปรับตัวเข้ากับคนได้โดยง่าย ซึ่งคุณมีนิสัยการบริการที่ดีนะ คุณเจออุปสรรคเจอคนที่ ไม่ค่อยได้ยืดหยุ่น คุณจะสามารถนะคะ มีวิธีหว่านล้อมทำให้เขาเนี่ย พลอยตามคุณไปได้นะคะ ต่อมาเลยค่ะ เรามาดูเรื่องของโชคลาภของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในเรือนของโชคลาภคุณได้ไพ่สามถ้วย นั่นหมายความว่ามีเรื่องการฉลองแหละ คุณอาจจะมีอะไรให้ดีใจนะคะ คุณอาจจะได้เงินเห็นไหมคะ ใบที่ใบที่สอง ใบที่สองเนี่ยคุณได้เงินก้อนใหญ่ นั้นมีเรื่องของการฉลองการดีใจนะคะ จากในเรื่องของโชคลาภการเงิน หรือเป็นไปได้ว่าโชคลาภอันเนี้ยมันมาจากความสำเร็จที่คุณเพียรพยายามทำไว้ในเดือนธันวาปีที่แล้วนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ค่ะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน มีการฉลองตำแหน่งก็ได้นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความกังวล เป็นเรื่องความลับ เป็นเรื่องของเบื้องหลังนะคะ อันนี้เลยคุณได้ไพ่เดอะซัน นั่นหมายความว่า อ่า งานใหม่ อาชีพใหม่ หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังคาดหวังไว้ว่าจะเป็นไปได้ไหม คุณกังวลใจอยู่นะ หรือเป็นความลับที่คุณคิดว่าคุณมีความสำเร็จอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกใคร นะอีกทั้งคุณยังเป็นเบื้องหลังของแรงผลักดันให้คนสำเร็จนะคะเพราะนั้นถ้าคุณได้ไพ่เดอะซันในตำแหน่งนี้นั่นหมายความว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเรื่องความสำเร็จของคุณเนี่ย มาแน่นอนนะคะเพราะนั้นก็ให้คุณได้มั่นใจไม่ต้องกังวลใจแล้วก็ทำบุญเสริมดวงนะคะเพิ่มแต้มบุญไป เดี๋ยวเรามาดูชาวลัคนาราศีกรกฎได้ไพ่ดาบอะไรบ้างนะคะ มีไพ่สองดาบกับมีไพ่แปดดาบนะคะคุณได้ไพ่รวมกันเนี่ยเป็นแต้มเท่ากับสิบดาบเอ้ยขอโทษ อ่า <laughs> ไม่สิบดาบขอโทษค่ะคุณรวม เดี๋ยวนะคุณได้ไพ่สองดาบกับแปดดาบรวมกันออกมาได้เท่ากับสิบเพราะนั้นสิบเนี่ยค่ะกระทบไพ่ออกมาได้เป็น The Wheel of Fortune นั่นหมายความว่านะคะ อ่าสิ่งดีๆกำลังจะหมุนมาแล้วนะรวมทั้งเรื่องของที่ดินนะที่ดินมรดกโชคลาภหรือสิ่งดีๆที่คุณรอคอยเนี่ยกำลังจะมาแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องเพิ่มแต้มบุญนะคะ สองดาบก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องเครื่องมือสื่อสารนะคะ แล้วก็ส่วนแปดดาบอ่าส่วนแปดดาบอันเนี้ยนะแปดดาบบอกว่าในเรื่องของการพูดการเจรจา นะเพราะนั้นอันนี้ถ้าคุณมีโอกาสให้คุณถวายสังฆทานนะคะถวายสังฆทานแล้วก็กรวดน้ำอุทิศให้เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนี้ ถ้าเป็นเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสารนะคะมัน พ่วงกับใบแรกด้วย สังฆทานชุดนี้ของคุณเนี่ยควรจะมียาสีฟันแปรงสีฟันน้ำยาบ้วนปากด้วยนะเพื่อให้เรื่องของคำพูดของคุณนั้นนะคะมีอิทธิพลมีพลังงานนะคะที่จะทำให้เรื่องของการงานสำเร็จได้การเจรจาของคุณจะสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างไรบ้างนะคะนอกจากการเพิ่มแต้มบุญเมื่อกี้ไปแล้วนะคะในไพ่สองดาบกับแปดดาบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะในเรื่องของไพ่ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกไพ่แนะนำว่านะคะใบแรกเลยคุณได้ไพ่หกเหรียญนะคุณได้ไพ่หกเหรียญนะหมายว่าคุณจะต้อง อ่าหมั่นบริจาคเรื่องของการทำบุญนะคะจะทำบุญอะไรก็ได้ค่ะจะเป็นการชำระหนี้สงฆ์ก็ได้เพราะว่าในชุดนั้นอ่ะคุณมีการทำสังฆทานอยู่แล้วนะคะมีการทำสังฆทานด้วยยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำยาบ้วนปากแล้วเพราะนั้นถ้าคุณมีโอกาสไปวัดเจอตู้ชำระหนี้สงฆ์ให้คุณชำระหนี้สงฆ์นะคะหยอดเป็นเหรียญลงไปนะหรือจะเป็นแบงก์ก็ได้ค่ะตามกำลังที่คุณสามารถทำได้เลยเป็นการบริจาคชำระหนี้สงฆ์จะเห็นได้ว่าข้างล่างมีมือนะคะรอขอบุญคุณอยู่ ส่วนใบที่สองนะคะ ส่วนใบที่สองคุณได้ไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญเขาบอกว่ายังไงก็ตามในเรื่องของรายจ่ายของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยยังมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเลย แต่คุณก็สามารถประคับประคองผ่านพ้นไปได้ นอกนั้นคุณก็ยังมีคนช่วยพยุง พยุงผ่านพ้นพาคุณไปได้ในเรื่องของการเงินนะคะ ไปต่อมาเลยค่ะ ไปต่อมาคุณได้ไพ่ The Chariot มั่นใจเหลือเกินว่าคุณจะมีการเดินทางนะในเดือนมกราคมแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของการทำบุญนั้น ถ้าคุณมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ ถวายสังฆทานต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดเนี่ยคุณจะมีความโชคดี นะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เพิ่มแต้มบุญตามที่ไพ่ได้บอกไปแล้วที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อ่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำบุญอะไรที่เสริมให้ตัวเองปังและก็ดังนะคะ อันแรกเลยนะคะ เราก็ ให้บูชาพระประจำวันเกิดหรือเทวดาประจำวันเกิดก็ได้นะคะ นี่ถ้าที่บ้านคุณไม่มีพระประจำวันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปวัด คุณเจอพระประจำวันคุณก็เติมเติมน้ำมันนะคะ พระประจำวันตัวเอง เช่น สมมติคุณเกิดวันพุธคุณก็ไปเริ่มเติมที่วันพุธแล้วก็ค่อยไล่ไปพฤหัสศุกร์นะคะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไล่ไปแบบนี้นะคะ ส่วนข้อสองเลยก็คือขอให้คุณได้มีโอกาสบูชานะคะ บูชาพระที่บ้าน จะเป็นหิ้งพระจะเป็นห้องพระก็ได้นะคะ ด้วยการถวายน้ำนะคะ ซึ่งในการถวายน้ำนั้นเดี๋ยวจะมีบทกรวดน้ำนะคะ อ่าขึ้นมาให้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็อันที่สามเลยในเรื่องของเครื่องรางของขลังบอกว่าเครื่องรางเนี่ยเป็นเครื่อง ป้องกันเป็นเรื่องเครื่องของการยึดเหนี่ยวจิตใจ อาจจะเป็นพระนะพระที่คุณนับถือก็ได้เป็นเครื่องรางหรือเป็น อ่าหินที่มีพลังงานดีๆก็ได้นะคะ บางท่านไม่ชอบเรื่องของการอ่าแขวนพระ หรือในวัตถุมงคลที่เป็นพระก็อาจจะไปเลือกเป็นเครื่องรางสวยๆนะคะ หรือในเรื่องของหินที่มีพลังงานดีๆในเรื่องนั้นๆก็สามารถได้นะคะ นี่เรามาดูว่าในเรื่องของการเสริมดวงการงานอ้อขอโทษค่ะ เรามาดูในเรื่องการเสริมดวงการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เสริมดวงการงานราศีกรกฎคือกระเป๋าสตางค์ถ้าใช้เนี่ยก็ขอให้ใช้สีแดงจะทำให้การเงินของคุณนะคะ ไม่ขาดมือมีใช้ตลอด เกิดท่านใดบอกว่าไม่มีกระเป๋าสีแดงได้ไหมเพิ่งไปซื้อมาได้เช่นกันค่ะ มีวิธีแก้เคล็ดก็คือ คุณอาจจะไปหา อ่ารูปภาพนะคะการ์ดเท่าสักบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรอ่าประจำตัวประชาชนก็ได้ เป็นลายดอกกุหลาบสีแดงๆหรือเป็นภาพอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นออกสีแดงๆนะจะเป็นกุหลาบเป็นนกเป็นอะไรที่คุณชอบ เอาใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์นะคะ ให้มีสีแดงอยู่ที่กระเป๋าตังค์ นอกนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณทำได้คุณก็หา แบงค์ร้อยนะคะแบงค์ร้อยสีแดงนี่แหละนะคะแบงค์ร้อยสีแดง แล้วก็อาจจะต้องไม่ติดเลขศูนย์เลยนะคะในหมวดที่เป็นเลขเช่นห้ากอไก่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเลขศูนย์เลยก็ติดไว้เป็นเงินขวัญถุงติดกระเป๋านะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะหากอยากมีเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคหรือได้เงินแบบฟลุกๆเข้ามาเนี่ยก็ให้คุณหาวัตถุมงคลก็ได้ค่ะหรือจะเป็นหินหรือพลอยที่เป็นสีฟ้านะจะช่วยเสริมเรื่องของโชคลาภของชาวราศีกรกฎ ส่วนเรื่องของความรักเลยนะเรื่องของความรักเลยคุณก็หาจะเป็นหินหรือพลอยที่เป็นสีม่วงก็ได้ค่ะนะคะ จะเป็นร้อยเป็นกำไลหรือเป็นแหวนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสริมเรื่องของความรักดึงดูดเรื่องของความรักของคุณเข้ามานะคะเพราะนั้นในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะคะถ้ามีบางท่านเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์บ้างนะก็แยกกระเป๋าออกมานะคะหรือบางท่านก็เก็บไว้ที่บ้านบ้างจริงๆถ้าเกิดเรื่องของการดึงดูดนะสิ่งใดก็แล้วแต่สิ่งนั้นควรจะอยู่กับตัวเราเช่น สมมุติสวมแหวนสีม่วงนะดึงดูดในเรื่องของอ่าความรักคนรักนอกนั้นถ้าเป็นสีม่วงนะถ้าเป็นหินนะคะเป็นหินหรือเป็นพลอยอเมทิสต์เนี่ยจะทำให้เรามีสมาธิด้วยนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นการโปรแกรมจิตหรือการพลังงานดึงดูดเรื่องเหล่านี้ก็จะมาถึงตัวคุณโดยง่ายนะคะก็จะสำเร็จได้ดั่งใจปรารถนาค่ะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะได้เพิ่มแต้มบุญแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะคะค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ โอ้กรกฎแม่นมาก